อีกครั้งให้มันชัดเจนก็นแล้วกันว่าคุณอังคณาเนี่ยเลื่อนลอยเลอะเทอะลืมภาวะการเป็นสมาชิกวุฒิสภาของตัวเองครั้งหนึ่งด็อเตอร์เจิมศัก์ปินทองเนี่ยเคยบอกกับผมว่าปู่คนเป็น NGO เนี่ยไม่ว่าจะมาดำรงตำแหน่งอะไรมักลืมตำแหน่งที่ตัวเองต้องทำหน้าที่ และติดนิสัยติดสันดาน NGO NGO ส่วนใหญ่ทำงานด้วยการขายความคิดพูดมันบททุกเรื่องพูดพูดพูด,พด,พดเ,เหมือนครั้งหนึ่งสุพิญญามาเป็นกสทชนะครับสุพิญญาก็อดไม่ได้ที่จะเป็น NGO ในกสทชวันนี้อังคณามาเป็นสวก็ลืมที่จะเป็นสว ยังคงทำงานด้วยปากปากแจ๋วเจ้ยแจ้วเจรจาบ้าบอคอแตกไปเรีย่ยเปื่อยถ้าอังคณานีและภัยจิตมีสติที่จะระลึกรู้ว่าวันนี้กูแดกเงินเดือนประชาชนคนไทยในฐานะสอวอไม่ว่าอังคณาจะทำอะไรต้องดึงเอากลไกลสอวอมาทำไม่ใช่ทำงานด้วยปากเหมือนเป็น NGO เหมือนเดิม ตอนเป็นกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติอังคณามีผลงานอะไรอังคณาก็ยังเป็น NGO อยู่อย่างนั้นแหละวันนี้ถ้าอังคณาสนใจปัญหาชายแดนอังคณาต้องสำรวจเลยว่ากลไกลของวุฒิสภาจะช่วยอะไรประเทศไทยได้บ้างลาออกจากการเป็น NGO ก่อนแล้วมาเป็นสอวซอะ ตอบแทนเงินเดือนทุกบาททุกสตานที่เอาไปจักภาษีของประชาชนคนไทยทุกสิ่งที่จะพูดพูดเพื่อประเทศไทยเพราะกูเป็นสอวอประเทศไทยไงดังนั้นทันทีที่เห็นปฏิบัติการใดเกิดขึ้นอังคณาจะต้องพูดในสายตาสมองและหัวใจของสอวอแห่งราชอาณาจักรไทยเข้าใจไหม ทันทีที่สนใจปัญหาหนองจานหนองยาแก้วแล้วมีอินฟลูคนหนึ่งมันไปเปิดเสียงหลอนอังคณาต้องใช้กลไกาการเป็นสอวตอรวจสอบข้อเท็จจริงซะก่อนก่อนจะปากสว่างก่อนจะพูดอะไรโง่งๆออกมาและต้องมานั่งแก้ตัวทีหลังและต้องให้สื่อจำพวกเดียวกันมาพนาพนอเอาใจอุ้มใส่เอวกระเตงใส่คอเอาตัวให้รอดอังคาต้องมั่นยำในข้อเท็จจริงก่อน ทุกวันนี้ปัญหาของอังคณาคือมั่วชิบหายทุกเรื่องที่พูดตั้งอยู่บนความมั่วหนึ่งข้อเท็จจริงน้องจานน้องยาแก้วเป็นเขตแดนประเทศไทยอังคณายึดถือข้อเท็จจริงนี้ไหมถ้าอังคณายึดถือข้อเท็จจริงนี้อังคณาจะไม่รั่วเด็ดขาด อังคณาก็จะบอกแค่เพียงว่าเราต้องสร้างมาตรการในการผลักดันพลเมืองกรรมัมพูชาออกจากดินแดนประเทศไทยซึ่งหนึ่งในมาตรการที่ทำได้คือการเปิดเสียงหลอนนั่นแหละมันเป็นมาตรการที่ฝ่ายความมั่นคงเขาอนุญาตแล้วอังคณาคนเดียวเท่านั้นที่งง เพราะอังคณาไม่ตั้งหลักที่ข้อเท็จจริงว่าน้องจานนองย่ากแก้วเป็นดินแดนประเทศไทยไงเพราะอังคณาผิดหลงในข้อเท็จจริงแม่งมั่วเลยกูจะเป็น NGO นางฟ้าของกูอะแต่เป็นอินรกบนแผ่นดินไทยไงเพราะสิ่งที่คุณพูดคุณไม่พูดบนข้อเท็จจริง ว่าเรากำลังผลักดันคนที่บุกรุกคุกคามประเทศออกจากพื้นที่ของประเทศเสียงหลอนที่เปิดไม่มีใครเป็นไม่มีใครตายเมื่อเทียบกับสิ่งที่กัมพูชากระทำกับพลเมืองไทยนี่คือขั้นต่อมาที่อังคณนาต้องมีสติว่าเออข้อเท็จจริงเป็นอย่างนี้ไว้ถัดมาข้อกฎหมายข้อกฎหมายก็คือ ไทยมีสิทธิ์ปกป้องตัวเองจากภัยคุกคามและสากลปฏิบัติก็คือเมื่อประเทศใดเจอภัยคุกคามทางการทหารเราจะตอบโต้ด้วยการทหารดังนั้น F 16ก็ดีกริปเพนก็ดีมันจึงไปทิ้งไข่ลงในฐานปฏิบัติการของทหารกัมพูชาเท่านั้น ถ้าคนอย่างอังคาแม่นยำในข้อกฎหมายนี้ในสิทธิของการปกป้องตัวเองนี้ก็จะไม่รั่วจะไม่มั่วจะไม่ปากหมาปากเหม็นว่าเออเอฟของไทยก็ปฏิบัติการรุนแรงนะคะพ่อมึงยัวแดดนะผายลมมารดาเจ้าภาษานิยายกำลังภายในคือตดแม่งมึงอีปากเหม็นก็ในเมื่อ เขาโจมตีเราก่อนและโจมตีพลเรือนด้วยสิ่งที่เราทำคือการตอบโต้ตามหลักสากลคือใช้สิทธิในการปกป้องตัวเองเราจึงโจมตีเฉพาะฐานปฏิบัติการทางทหารเพราะฉะนั้นเมื่อคุณถามว่าปัญหาของอังคานีละภัยจิตอยู่ตรงไหนคือตรงความมั่ว ปัญหาของอังคณาอยู่ที่ความไม่แม่นยำทั้งข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายและมุ่งบัานที่จะสร้างตัวเองมากกว่าปกป้องประเทศพูดเอาแสงพูดเอาสีพูดเอาความดีพูดเอาความเป็นนางฟ้าแต่ฉีกหน้ากาก,ากออกมาสัตว์นรกตัวหนึ่งไม่ปกป้องสิทธิของไทยไม่ปกป้องเขตแดนของไทยไม่ปกป้องพลเรือนของไทย ไม่เรียกว่าอีระยำจะเรียกว่าอะไรไม่เรียกว่าสัตว์นรกจะเรียกว่านางฟ้าสวรรค์ชั้นไหนเหรอเพราะฉะนั้นคุณอังคณาคุณอย่าแปลกใจว่าทําไมคนไทยจงเกลียดจงชังคุณในเวลานี้เพราะคุณผิดทุกเรื่องคุณมั่วทุกคํานี่คือคําตอบว่าปัญหาของอังคณานีละภัยจิตอยู่ที่ตรงไหน